สวัสดีครับ เคยสังเกตไหมครับ ป้ายใหญ่ ๆ ที่เขียนว่าขายบ้าน ขายที่ดิน แล้วมีโลโก้ BAM ติดอยู่
เห็นบ่อยเลยนะคะ ตามถนนตามซอย
ใช่ครับ เห็นจนชินตาเลย แต่เออเคยสงสัยไหมครับว่า เบื้องหลังป้ายพวกนั้นเนี่ยคืออะไรกันแน่ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์หรือ BAM ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรทำไมมีทรัพย์สินเยอะแยะมาขายได้ตลอด วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาแกะรอยธุรกิจของ BAM กันนะคะ ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์ หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ เอ็ม ซี ที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราเลย
เอ เอ็ม ซี ที่ใหญ่สุดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่าโมเดลธุรกิจเขาเป็นยังไง มีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยค่ะว่ามีโอกาสความท้าทายยังไงบ้างในมุมของการลงทุนนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่า ปกติเวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจดีๆ เนี่ย บริษัทส่วนใหญ่ก็จะโตใช่ไหมครับ แต่เหมือน BAM นี่จะเอ่อไม่เหมือนชาวบ้าน เขาเข้ามามีบทบาทในเศรษฐกิจเราตอนไหนยังไงครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดที่เอ่อน่าสนใจมากๆของ BAM เลย คือบทบาทของเขาเนี่ยจะชัดเจนขึ้นมามากตอนที่ระบบการเงินเริ่มมีปัญหาค่ะ
ตอนมีปัญหา
ค่ะ พูดง่ายๆก็คือพอธนาคารหรือสถาบันการเงินต่างๆ เริ่มมีหนี้เสียเยอะขึ้น หนี้เสียหรือ NPLs นะคะ คือหนี้ที่ลูกหนี้จ่ายคืนไม่ได้ตามกำหนด พอหนี้พวกนี้มันเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ BAM ก็จะเข้ามา
อ๋อ เข้ามาทำอะไรกับหนี้เสียพวกนั้นล่ะครับ
เขาก็จะเข้าไปประมูลซื้อค่ะ ซื้อพอร์ตหนี้เสียพวกเนี้ยมาจากธนาคารเลย รวมถึงซื้อพวกทรัพย์สินรอการขายหรือ NPAs ด้วย
NPA นี่คือพวกบ้านที่ดินที่ยึดมา
ใช่ค่ะ พวกบ้านที่ดิน ตึกที่ธนาคารยึดมาแล้วแต่ยังขายไม่ออก BAM ก็จะรับช่วงต่อสินทรัพย์ที่มีปัญหาพวกเนี้ยมาบริหารจัดการเอง อารมณ์เหมือนเป็นเอ่อแบบว่าโรงพยาบาลสินทรัพย์อะค่ะช่วยดูแลสินทรัพย์ที่ไม่ค่อยดี
อ๋อ
ไม่ให้เป็นภาระธนาคารมากไป
อือหือ ภาพชัดเลยครับ เหมือนโรงพยาบาลสินทรัพย์ พอรับมาแล้วเนี่ย BAM เขาเปลี่ยนของพวกนี้ให้กลับมาเป็นเงินเป็นรายได้ได้ยังไงครับ กระบวนการมันเป็นยังไง
หลักๆ ก็มี สอง ทางนะคะ ทางแรกเลยคือจัดการกับหนี้เสีย NPL ที่ซื้อมาโดยตรงเลย
จัดการยังไงครับ
ก็จะมีทีมงานเข้าไปคุย เข้าไปเจรจากับลูกหนี้เดิมนะคะ หาทางปรับโครงสร้างหนี้กัน อาจจะเอ่อลดดอกเบี้ยให้ไหม ยืดเวลาจ่าย หรือปรับเงื่อนไขอื่นๆ ให้เขาพอจะกลับมาจ่ายหนี้ต่อได้
อ๋อ ให้เขากลับมาผ่อนได้
ใช่ค่ะ เงินที่เขาทยอยจ่ายคืนมาก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของ BAM ค่ะ
แล้วอีกทางล่ะครับสำหรับพวก NPA บ้านที่ดินที่ว่ามา
อ๋อ สำหรับพวก NPA นี่ส่วนใหญ่ BAM จะเอามาปรับปรุงก่อนค่ะ พัฒนาต่อยอด อย่างสมมติได้บ้านเก่ามา หรือที่ดินที่อาจจะดูไม่สวยงาม ก็จะลงทุนปรับปรุง ซ่อมแซมทำให้มันดูดีขึ้น น่าสนใจขึ้น
อ่าฮะทำให้มันขายง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วค่อยเอาออกขายในตลาดอีกที กำไรที่ได้จากการขายทรัพย์สินตรงนี้ ก็เป็นอีกแหล่งรายได้สำคัญเลยค่ะ ควบคู่ไปกับการตามเก็บหนี้ NPL เดิม สองขาเนี้ยแหละค่ะ หัวใจหลักของเขาเลย
อ๋อ เข้าใจละ ตรงนี้เองสินะครับที่ทำให้ธุรกิจ BAM มันดูพิเศษ คือเหมือนจะไปได้ดีตอนที่เศรษฐกิจเอ่อกำลังแย่หรือชะลอตัว
ถูกต้องเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะธุรกิจแบบสวนวัฏจักรเศรษฐกิจ หรือ counter cyclical นะคะ
ส่วนวัฏจักร
ค่ะ เพราะว่าพอเศรษฐกิจไม่ค่อยดี คนเริ่มมีปัญหาเรื่องเงิน NPLs ในระบบมันก็จะสูงขึ้น ซึ่งสำหรับ BAM แล้วเนี่ย มันหมายถึงมีวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
ค่ะ คือพวกหนี้เสีย ทรัพย์สินด้อยคุณภาพ ให้เขาสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เยอะขึ้น แล้วก็อาจจะได้ในต้นทุนที่ถูกลงด้วย เป็นโอกาสสร้างพอร์ตของเขาในอนาคตค่ะ
ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แต่เอ่อในทางกลับกันก็น่าจะมีความท้าทายอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน แล้วถ้ามองไปข้างหน้าปัจจัยอะไรที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับสำหรับ BAM
มีแน่นอนค่ะ ความท้าทายอย่างแรกเลย ก็ต้องดูภาพรวมเศรษฐกิจนี้แหละค่ะ ถ้าเศรษฐกิจแย่มากๆ ก็เป็นโอกาสซื้อของถูกอย่างที่ว่า แต่ถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีมากๆ หนี้เสียน้อยลง การจะหาทรัพย์สินใหม่ๆ มาเติมพอร์ตก็จะยากขึ้น ต้นทุนอาจจะสูงขึ้นตามไปด้วย
อืม ครับ
ต่อมาก็คือเรื่องทิศทางดอกเบี้ย อันนี้กระทบสองด้านเลย ทั้งความสามารถในการจ่ายคืนหนี้ของลูกหนี้เดิม แล้วก็กระทบต้นทุนการเงินของ BAM เองด้วย เวลาไปกู้ยืมมาซื้อสินทรัพย์
ดอกเบี้ยนี่สำคัญเลย
สำคัญมากค่ะ อีกเรื่องก็คือการแข่งขันในธุรกิจ เอ เอ็ม ซี เดี๋ยวนี้ก็มีผู้เล่นรายอื่น ๆ เข้ามามากขึ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ ราคาอสังหาริมทรัพย์โดยรวม เพราะมันกระทบกำไรโดยตรงเลย เวลา BAM ขาย NPA ที่ปรับปรุงแล้วออกไปนะคะ
เข้าใจเลยครับ มีหลายปัจจัยต้องดู แล้วถ้าในมุมคนสนใจลงทุนล่ะครับ เรื่องเงินปันผล BAM เขามีนโยบายหรือว่ามีความน่าสนใจตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ BAM มีนโยบายค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าจะจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ซึ่งที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่นักลงทุนที่มองหาเงินสดหรือ dividend yield เนี่ยให้ความสนใจกัน แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่าผลประกอบการกำไรหรือแม้แต่ราคาหุ้นเอง มันก็ผันผวนไปตามปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้แหละค่ะ
ครับผม ซึ่งก็จะกระทบอัตราปันผลที่ได้จริงในแต่ละปี
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ งั้นถ้าให้สรุปสั้นๆ วันนี้ที่เราเจาะลึกกัน BAM ก็คือผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดเลยในธุรกิจจัดการหนี้เสีย NPLs แล้วก็ทรัพย์สินรอการขาย NPAs ในเมืองไทย รายได้หลักๆ ก็มาจากการตามเก็บหนี้กับการขายทรัพย์สินที่เอามาปรับปรุงแล้ว
ใช่ค่ะ จุดเด่นเขาก็คือความแข็งแกร่งทางการเงิน ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากการที่มีภาครัฐเคยร่วมก่อตั้งมาด้วยนะคะ แล้วก็ลักษณะธุรกิจที่เอ่ออย่างที่บอกว่ามักจะโตสวนทางเศรษฐกิจได้
แต่ก็เป็นทั้งโอกาสและความท้าทาย
แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจ ดอกเบี้ย แล้วก็เรื่องการแข่งขันในตลาดด้วย
ก็ถือเป็นกลไกสำคัญนะครับในระบบการเงินเราที่ช่วยคลี่คลายปัญหาหนี้เสีย ไม่ให้มันลุกลามกระทบเสถียรภาพไปมากกว่านี้
ค่ะ และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะ การที่เราได้เห็นโมเดลธุรกิจแบบ BAM เนี่ยที่เขาสามารถหาโอกาสได้แม้แต่ในเวลาที่เศรษฐกิจโดยรวมอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันทำให้เราเกิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุน การประเมินความเสี่ยง หรือการมองหาโอกาสในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิมได้ยังไงบ้างคะ